โรงเรียนที่สองนะครับนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมีคะแนนตามนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเดียวที่คะแนนตามนั่นคือ สิบแปดจุดสี่ห่างกับสองโรงเรียนคือ
นิดหน่อย
ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น
ค่ะ
วันนี้เขาส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง สาวฝั่งโขงโอ้โห
ไปพบโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะคะกับบทเพลงสาวฝั่งโขงค่ะ
โอ้ ฝั่งลำน้ำโขง ยามเมื่อแลงข้ามลงสาวเจ้าคงลงเล่นตามท่า สาวเจ้าคงสิเพลินหนักหนา คอยหรือมาคอยท่า สาวเจ้าอย่ามัวลง ลอย ขึ้น จากโค้งเถิดนา มาเฝ้าคอยควันตา น้องอย่าช้าเพราะเฮาเฝ้า คอย โค้งพาใจค่อยนี้เลื่อนลอยเกรงหาเขาจะปล่อย ไหลล่องลอยบอกกลับคืนมา โอ้ หนอ แม่สาวฝั่งโขงคอยหรือหลงคอยเจ้า ฮักสาวเจ้านั้นหนักหนา ขอ ให้สาวเจ้าโปรดเมตตา เพียงตอบคำฮักมา ขวัญตาเจ้าใหญ่ยังไง คอย จากสาวฝั่งโขงนอนหลับตาบ่ลงคิดพะวงสาวเจ้า จะนาย แม้นได้สาวเจ้ามาแนบกายคอยสิตายบ่ว่า นอนคอยท่าภาวะแต่ กอดหมอน
สวยมากค่ะ
เชียร์กันเข้าไป โอ้โห
โอ้ย ก็ ต้องบอกว่าสุดยอดอีกแล้วนะคะน้องเต้ยขาเชิญเลยค่ะ
โอ้โห น้องเต้ยน้องเต้ยเอาลูก
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์ศิลานะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ย อายุ สิบแปด ปี โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับผม
อยากให้พูดจากความรู้สึกข้างในจริงๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรอบนี้
เรามีคะแนนตามเขาทั้งสองโรงเรียน
ตามเขา
ครับผม
ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงตามเขาเนี่ย
ก็ไม่คิดอะไรมากครับ ก็พวกเราก็คิดว่าพวกเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
วันนี้เมื่อกี้เจอคุณพ่อแล้วคุณแม่มาด้วยหรือเปล่าคะ
มาครับผม
อ่ะ
นั่งอยู่ไหนไม่ทราบครับคุณพ่อคุณแม่อ๋อเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่นี่ถือว่าเป็นพระอรหันต์ประจำบ้าน ไปกราบขอพรหรือขอพูดอะไรในใจของน้องเต้ยกับคุณพ่อคุณแม่ อีกใกล้ๆสักครั้งหนึ่งครับน้องเต้ยไปไปกับลุงโน้ตลูกไป อืม อยากพูดอะไรในใจพูดได้เลยลูก
ครับครับ ลูกกับว่ามีอย่างไรครับก็บอกว่า ฮักพ่อกับแม่หลายๆครับ
ภูมิใจดีใจครับ ที่มาถึงตรงนี้นะครับสำหรับน้องเตยครับผมฮักมากที่สุดในชีวิตของผมคนหนึ่งครับ
คราวนี้คุณ
คุณแม่ล่ะครับ
มื้อนี้แม่ภูมิใจที่สุดลูก ถึงสิแพ้หรือชนะแม่ก็ฮักลูกคือเก่า ลูกเป็นที่ฮักของแม่ฮักยิ่งกว่าฟ้ากับดิน
ครับผม
ลูกเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ภูมิใจในตัวลูกจ้ะ
ครับ
ฮักลูกหลายๆจ้ะ
ครับผมภูมิใจที่ลูกรักลูกหลายๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจน้องๆค่ะทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
อ้าว
ยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียน
รู้สึกว่าเข้มข้นตลอดแล้วก็จะมีน้ำตาตลอดเลยนะพี่แต่ละโรงเรียนก็จะมีรายละเอียดนะคะพี่
ครับ
โอ้ย ตึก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 
อุตรดิตถ์ ที่เป็นโรงเรียนที่คะแนนนำคู่มากับมัธยมด่านขุนทด
ใช่แล้วค่ะ
เขาจะมีทีเด็ดอะไรและใครจะได้เป็นแชมป์ออฟเดอะแชมป์ของปีนี้แต่ช่วงนี้เราไปทางด้านนู้นก่อนเลยครับลุ้นโชคทองกับ
ค่ะ นมน้องพ่อ
นมน้องพ่อ